เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนรวยถึงยิ่งรวยขึ้น เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่คนทั่วไปอาจไม่เคยรู้ คือการใช้ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง หลายคนมองว่าประกันชีวิตเป็นแค่ค่าใช้จ่าย แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเหมือนบันไดที่ค่อยๆ พาเราไปสู่ความมั่นคงทางการเงินได้เลยนะ ลองคิดดูสิ ประกันชีวิตไม่ได้มีแค่คุ้มครองชีวิตเท่านั้น แต่บางแบบยังมีส่วนของการออมทรัพย์ และการลงทุนรวมอยู่ด้วย เหมือนเราได้ทั้งความคุ้มครอง และโอกาสในการสร้างผลตอบแทนไปพร้อมๆกัน สมมุติว่าเราทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ไว้ระยะยาว นอกจากจะช่วยคุ้มครองครอบครัวเราหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ยังเป็นการบังคับตัวเองให้ออมเงินอย่างสม่ำเสมออีกด้วย พอครบกำหนดสัญญา เราก็จะได้เงินก้อนโตคืนมา พร้อมผลตอบแทนที่อาจสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากเสียอีก และที่สำคัญ ประกันชีวิตบางแบบยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย เท่ากับว่าเราได้ประโยชน์ถึง 2 ต่อ ทั้งความคุ้มครอง การออมเงิน และการประหยัดภาษี ข้อดีของการใช้ประกันชีวิตสร้างความมั่งคั่งก็คือ มันเป็นวินัยทางการเงินที่ดี ช่วยให้เรามีเป้าหมายในการออมเงินที่ชัดเจน และยังเป็นการสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวเราด้วย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างน้อยคนที่เรารักก็ยังได้รับการดูแล ดังนั้นอย่ามองประกันชีวิตเป็นแค่ค่าใช้จ่าย ลองศึกษาข้อมูลให้ดี เปรียบเทียบแบบประกันที่เหมาะสมกับความต้องการ และเป้าหมายทางการเงินของเรา แล้วจะรู้ว่าประกันชีวิตนี่แหละ คือบันไดอีกขั้นที่ช่วยให้เราก้าวไปสู่ความมั่งคั่งได้จริง ๆ อย่ารอให้สายเกินไป เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงของตัวคุณเอง และคนที่คุณรักกันเถอะ